เปิดตำนานคนดังยามมื้อแลงครับผม ดังไฟย่างกุ้งหัวมันครับ <laughs> เมนูยามมื้อแลงครับกับน้ำจิ้มรสเด็ดซีฟู้ดครับผมบรรยากาศครึ้มๆฝนตกเช้าใหม่ๆเนาะครับเนาะพอดีเพื่อนบ้านเอากุ้งหัวมันมาเลยครับก็เลยอุดหนุนช่วยเพื่อนบ้านครับผม พุนละครับซื้อมาจากทางพุนละตลาดโพนาเกลือพุนละครับไปแวะเที่ยวพัทยากับแวะช้อปปิ้งซื้อได้เด้อครับเด้อทางโน้นตลาดโอ้ซีฟู้ดสดเด้อครับเด้อนะครับย่างเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเราจะเอาไม่ไหม้นะครับ <laughs> แม่นบ่ล่ะครับสรุปไม่ไหม้หรือไม่ไหม้ครับผมนี่แหละครับสดดีครับ แกะออกมาเนื้อจะหลายนะครับกุ้งหัวมันหัวเพิ่นจะใหญ่นะครับเอาไปต้มยำก็ได้นะครับเด้อเดี๋ยวสักมื้อสิต้มยำอยู่ครับ จิ้มซีฟู้ดเด็ดๆเลยครับ จัดเข้าไปจังหวะนี้มุ้งพูดเลยครับกราบมือขอบคุณนะครับนะแซ่บๆเพื่อกันครับ
จะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย